เก้านะมันอยู่บน รอบเนี้ยผมคิดว่าเก้านะมันอยู่ข้างบน ทำไม เก้านะถ้าพี่ดูสถิติปีนี้นะเก้านะมันเป็นเลขที่มันมาแค่ครั้งเดียวเอาเฉพาะปีนี้นะมันออกแค่ตัวเดียวก็คือเก้าหนึ่งแต่มันสวนทางกันนะครับกับเลขสัญจรของทุกๆปีของเดือนกันยา แล้วรอบเนี้ยผมบอกเลยว่าให้พี่ระวังเก้าให้ดีๆเพราะเก้ามันไม่ออกมาให้พี่หลายรอบแล้วแล้วมันออกวันจันทร์ กำลังวันมันจะมีเก้ามีสามแล้วก็มีเจ็ดเพราะฉะนั้นน่ะ มันมาแน่นอนมันต้องมาให้พี่เห็นแน่นอนตัวหนึ่งไม่เก้าไม่สามไม่เจ็ดแต่เปอร์เซ็นต์เจ็ดเนี่ยผมให้เปอร์เซ็นต์น้อยมันก็จะเหลือเก้ากับสามแต่ถ้าเลขประจำวันน่ะมันจะมีเก้ามีหกมีสองมีสามพี่จะเห็นเลยว่ามันจะชนกันอยู่สองตัวก็คือสามกับเก้าเพราะฉะนั้นน่ะรอบเนี้ยมันไม่สามก็เก้ามันจะต้องออกมาให้พี่เห็นแน่นอนแต่ขอให้มันอยู่หลักร้อย แต่มันสวนเพราะว่าสถิติเลขสัญจรน่ะพี่จะเห็นเลยว่า เก้ามันไม่มาทั้งหมดสามรอบแล้วนะครับ มันไม่มาให้พี่เห็นมาสามรอบแล้ว นี่ มันออกเก้าสี่เนาะปีที่แล้วเราปังมากผมปังมากตรงๆเลยแล้วมันก็ไม่มีเก้าแล้วพี่ดูนะมันไหลเลขอะไรขึ้นมา พี่จะเห็นเลยว่าถ้าในสี่รอบที่มันไหลขึ้นมาเนี่ยพี่จะเห็นเลยว่ามันเป็นเลขสี่เห็นไหม มีสี่สองมีเก้าสี่มีสี่สามมีห้าสี่มีเก้าสี่แล้วตอนนี้มันเป็นเลขสอง นี่เห็นไหมมันไหลสองมาบนล่างแล้วก็มีห้าพ่วงมาห้ามันพ่วงมาเนี่ยเห็นไหมห้าห้าสองแล้วก็ห้าสี่ สองศูนย์เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ย เนี่ยสี่มาดีมากนี่เก้าสี่สี่สามห้าสี่เก้าสี่นี่ออกอยู่แค่นี้เห็นไหม มันไม่ออกตัวไหนตัวมันไม่ออกมันก็ไม่ออกนะครับเนี่ยเห็นไหมสี่สองเก้าสี่สี่สามห้าสี่แล้วก็มาเก้าสี่แล้วแหละเก้าสี่แล้วก็เก้าสี่ ผมถึงบอกไงว่าถ้าเก้าสี่น่ะถ้าพี่จะซื้อน่ะให้พี่เอาซื้อหวยสัญจรนี่แหละ ให้พี่ซื้อหวยสัญจรเนี่ยถ้าพี่ชอบน่ะ ธรรมดาน่ะพี่ไม่ต้องซื้อตัวไหนที่มันไม่ออกให้พี่น่ะเอามาซื้อหวยสัญจรซะอย่างห้าสามเนี่ยถามว่ามีโอกาสมาได้ไหม มันก็มีโอกาสมาได้ครับเพราะมันเป็นเลขออกยากอะไรเลขที่มันจับยากๆน่ะมันมีโอกาสมาได้สัญจรหมด แต่พี่ไปเทียบดูกับ ข้อมูลของ ตรงนี้เอาเองว่ามัน ว่าพี่ชอบตัวไหนตรงใจตัวไหนสมมติว่าพี่บอกเอ้ย แม่ชอบเก้าเหมือนไม่เองนะอ่ะพี่พี่ก็มาดูในนี้เก้าที่มันมีมาให้พี่เห็นนะมันจะมีเก้าอะไรบ้าง ตรงเดี๋ยวผมมาให้ดูอันนี้ เก้าที่มันมีเห็นก็จะมีสี่เก้าเออโดดเด่นเลยสี่เก้าโดดเด่นเลยครับแล้วก็จะมีเห็นไหมมีสามเก้าแล้วก็จะมีศูนย์เก้ามีแค่นี้แต่ถ้าพี่บอกว่าชอบเลขสี่ค่ะอ่ะสี่มันก็จะมีสี่แปด มีสี่เก้าแต่ถ้าบอกโอ้ยชอบหกรอบนี้ชอบหกอ่ะมีหกหนึ่งแล้วก็มีหกสอง เนี่ย อ่ะเดี๋ยวให้ดูปกสลาก ปกสลากนะพี่รอบนี้ แล้วก็รัฐบาลผมให้พี่ไปแล้วถ้าชอบพี่ก็ไปซื้อลอตเตอรี่หรือว่าพี่ไปจัดเลยนะผมว่าปิดแน่นอนเพราะว่า เลขเราเข้าดีนะครับผมไปซื้อแล้วนะครับ อืมยังได้บาทละ บาทละร้อยนะครับพี่ซื้อสองร้อยแล้วก็ได้ถูกแล้วก็ได้สองหมื่นสองตัวไอ้สามตัวนี่ได้บาทละหนึ่งพันนะครับผมซื้อแล้วนะ จัดแล้วครับ จัดแล้ว เพราะว่าเดี๋ยว ซื้อหลังเนี่ยเดี๋ยวซื้อซื้อบ่ได้ครับอ่ะ เดี๋ยวทีนี้ผมจะให้พี่ดูชุดนะแล้ววันนี้จะบอกว่าไอ้สี่คู่ที่ผมชอบเนี่ยชอบตัวไหนถ้าชอบไปจัดตามผมได้เลยผมก็แต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ วันนี้ผมแบ่งปันให้พี่แล้วนี่คือชุดที่ผมแบ่งปันให้พี่จะมีเก้าศูนย์ เก้าหก สี่สอง สี่หกครับส่วนเลขมาร์คผมชอบเก้าสามแล้วก็สี่สามเพราะผมบอกพี่แล้วว่า สามมันเด่น ผมก็เลยเอามาจับคู่กับเก้าแล้วก็สี่มันก็เด่นผมก็เลยมาจับคู่กับสี่ ส่วนเลขตัวนี้นะครับเป็นเลขให้ระวังก็คือเลขสองหก เพราะว่าเมื่อกี้ผมให้พี่ดูแล้วสถิติสองหกออกบ่อยแล้วก็มันอาจจะเพิ่มแต้มขึ้นมาก็ได้จากห้าสามเอ้ยจากห้าจากห้าจากห้าสองใช่ไหมจากห้าสองก็จะเป็นหกสองก็ได้ นี่ผมจะให้พี่ดูปกสลาก เบื้องพร้อมกันครับแบตก็สีเบิดแล้ว อ่ะ เห็นแล้วนะว่าผมซื้อเลขอะไรจะไปซื้อตามก็ได้นะครับ เอาไว้ลุ้นรางวัลที่หนึ่ง เลขเนี้ย ยังไงก็ไม่ออกล่างหรอกผมว่าถ้ามาต้องมาบนนะเว้ยพี่จะเห็นเลยว่าเลขปกสลากนะอาจจะชัดหรือไม่ชัดก็ได้พี่จะเห็นแล้วว่าปกสลากนะครับ เดี๋ยวผม พี่จะเห็นเลยว่าปกสลากนะรอบนี้เป็นแหลมงอบมันซูมมันก็ไม่เห็นเลขหรอกพี่เพราะว่ามันมันแบบมันไม่มีปกจริงนะครับรอปกจริงก่อน แหลมงอบจังหวัดตราดพี่จะเห็นเลยนี่ตรงนี้เป็น เป็นป้ายเนาะแล้วตรงนี้เป็นปาปาคาร เนี่ยเขาใบ้มาแล้วพี่มีทะเล เออ มีทะเลแล้วพี่เห็นไหม เดี๋ยวผมเอา ปกสลากที่ <coughs> สัญจรพังงาให้พี่ดู ภาพมันคล้ายกันเลยครับ ภาพมันคล้ายกันเลยพี่เขาใบ้อะไรมาแล้วหรือเปล่าเออเดี๋ยวนะปกสลากพังงา ปกสลาก พังงา มันเหมือนกันเลยพี่ แบบไม่ไกลกันนะผมว่า เนี่ย นี่คือเขาตาปู เห็นไหมแต่อันเนี้ยเป็นเกาะ ที่มันทิ่มลงอยู่ในแม่อยู่ในทะเลเป็นเขาตาปูนะครับ แล้วก็มีภูเขาล้อมรอบมีภูเขาสองด้าน รอบนี้ออกแปดเก้าสี่ผมก็มาถูกทางนะรอบนี้ที่ผมวิเคราะห์ให้ แปดเก้าสี่ห้าสี่ แล้วรอบเนี้ยพี่ดูนะมันรูปมันคล้ายกันเลยนะเดี๋ยวให้ดู มัน มันเหมือนกันเลยผมก็เลยคิดว่า นี่แหละเนี่ยเห็นไหมเหมือนเนี่ยอันเดียวโดดๆเลย แล้วรอบนี้ออกแปดเก้าสี่ห้าสี่ เออแปดเก้าสี่ห้าสี่แล้วรอบเนี้ยมันจะมาอะไรพี่ว่า มันจะเนี่ยแล้วถ้าพี่สังเกตดูนะ เนี่ยเขาใบ้ตรงเนี้ยมาแล้วเนี่ย อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เขาใบ้มาให้พี่แล้วเนี่ยเห็นไหม ดูเนี่ย เนี่ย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  เนี่ย มันเป็นเลขหกหรือเลขเก้าก็ได้เห็นไหมครับเนี่ยวงวงเนี่ยนี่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 เนี่ยวงวงขึ้นไปเนี่ย ตอนแรกผมมองตั้งนานตอนแรกผมก็มันเป็นเลขหนึ่ง เนี่ยพี่ว่ามันเป็นเลขเก้าไหมอ่ะ เนี่ย เนี่ยพี่ดูนะนี่นี่นี่มันเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวดึงตามนี้นะดึงดึงตามลูกศรอันนี้เป็นถนนครับอันนี้เป็นวงเวียน เออเป็นวงเวียนนะพี่ เนี่ย ขึ้นมาอย่างนี้ เป็นศูนย์ก็ได้ตรงเนี้ยเออแล้วตรงเนี้ยเป็นเก้าก็ได้อันเนี้ยเป็นหกก็ได้ นั่นแหละ ทำไมผมถึงให้สามตัวเก้าหกศูนย์ นี่ไงเห็นไหมเนี่ยอาจจะเป็นศูนย์ก็ได้พี่เขาใบ้มาแล้ว เขาใบ้มาแล้วครับ อันนี้เป็นความเชื่อของพี่นะ เขาใบ้มาแล้วครับเนี่ย เนี่ยอันเนี้ยจะเพราะมันเป็นวงเวียนอันเนี้ยไปทางเนี้ย มันเหมือนเลขเก้าอ่ะพี่ว่ามันเหมือนเลขเก้าไหมผมไม่เห็นคอมเมนต์อะไรเลย พี่ว่ามันเหมือนเลขเก้าไหมเขาใบ้มาแล้วครับ เพราะว่าเป็นประคารอันหนึ่ง หนึ่ง แล้วก็มีถนนแยกไปยังซี่ อืมเบื้องยังไหนก็คือเลขเก้า เลขเก้าเลขหกแล้วก็มีเป็นล้อมรอบ อ่ะดูของจริงดีกว่าพี่ ผมมีภาพจริงแป๊บนึง แหลมงอบ ผมว่ารอบนี้นะต้องเป็นวันของเราอีกละ เออจริงด้วยพี่ นี่ของจริงครับ ของจริงเลยพี่เห็นไหม เขาใบ้มาแล้วเนี่ย อ๋อมันเป็นทางไปฝั่งทะเลเนาะครับเนี่ยเขาใบ้มาแล้วเนี่ย จุดตรงเนี้ย อันนี้คือภาพจริงพี่อันนี้คือภาพจริง แต่ถ้าพี่ ดูปกสลากตรงเนี้ยคือเขาใบ้ให้เห็นเลยอ่ะเออ เนี่ยเขาใบ้ให้พี่เห็นเลยอ่ะเนี่ย ยังไงก็เป็น เป็นเก้า เออ เก้าหกศูนย์เก้าศูนย์หก นะ เนี่ยที่ผมให้พี่ไปนะครับถ้าพี่ชอบพี่ไปซื้อลอตเตอรี่พี่ไปจัดเลยนะ เก้าสี่สามเนี่ยพี่ลุ้นรางวัลที่หนึ่งเก้าสี่สามเนี่ย พอสี่สามเนี่ยถ้าถ้าดูพี่ดูสถิติแล้วสี่สามออกบน สี่สามออกบนหรือว่ารอบนี้อาจจะมาเก้าสี่สามก็ได้ <coughs> เนี่ย เลขตัวเนี้ยเป็นเลขที่ผมชอบอยู่ตั้งนานแล้วแต่ว่าผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะไปตรงกับเลข เลขรหัสโทรศัพท์เขารหัสโทรศัพท์บ้านเขาน่ะศูนย์สามเก้าแต่ผมน่ะชอบตั้งแต่ยังไม่ ยังไม่ได้ข้อมูลยังไม่ได้อะไรมาเลยเพราะผมอะ